หัสดินเผย ปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งชนิด ธกสแจ้งโอน สามสิบเอ็ด ธค กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกันเป็นประจำครับกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันวันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ กับผมก็มีข่าวสาร ดีๆมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและช่วยกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ สามชั่วโมงถกประเด็นร้อน ต้องใช้โหวตตัดสินจ่าย ประกันรายได้เกษตรกรส่วนต่าง ประกันราคาข้าวเกษตรกรผู้ปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งชนิด จ่ายเท่าที่มีเงินเหลือธกสนัดโอน สามสิบเอ็ด ธค ตั้งแต่เวลาตีหนึ่งเป็นต้นไป เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายหัสดิน สุวัฒนพงษ์เชษฐ์ผู้แทนสมาคมโรงสีข้าวไทย เผยกับฐานเศรษฐกิจ จะเข้าที่ประชุมคณะอนุเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะส่งต่อหน้าที่ให้กับนายกสมาคมคนใหม่ ที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทน ซึ่งในวันนี้ ที่ประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีสอง มีวาระเร่งด่วน เกษตรกรที่มีการปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งชนิด ซึ่งในที่ประชุมได้สรุปว่า ให้เทจ่ายทั้งหมด ที่มีเงินเหลืออยู่ ธกสแจ้งว่า มีเงินประมาณ หกพัน ล้านบาท คงจะจ่ายให้เกษตรกรไม่ครบทุกคน เมื่อเงินหมดแล้วค่อยขอรัฐบาลใหม่ สาเหตุมาจากนะครับ ตัวเลขทะเบียนเกษตรกรไม่นิ่งคือปีนี้บวมมาก จึงทำให้ไม่ทราบว่าจะไปขอ จำนวนที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งทางราชการก็ไม่อยากให้เทจ่ายแบบนี้ อยากจะเก็บไว้ส่วนหนึ่งไว้จ่ายส่วนต่างประกันรายได้ข้าวในงวดที่เหลือ ในการประชุมครั้งต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าทางผู้แทนชาวนาเห็นว่านะครับควรจะจ่ายให้หมดเท่าที่มีเงินอยู่ ไม่ให้ตกค้าง จ่ายเท่าที่จ่ายได้ นายหัสดินกล่าวว่านะครับการพิจารณาสามชั่วโมง ถกเถียงประเด็นนี้เพียงประเด็นเดียวนะครับ จ่ายหรือไม่จ่าย ถ้าจะจ่ายจะจ่ายอย่างไร ทางชาวนาก็ยืนยันว่านะครับให้จ่ายเท่าที่มีเงินอยู่เทให้หมดไม่ต้องเก็บเอาไว้นะครับ โดยยืนยันหลักการว่าเกษตรกรที่แจ้งวันเก็บเกี่ยวก่อน และควรจะมีสิทธิ์ได้รับเงินก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือค่อยไปขอเงินครม.ใหม่ ซึ่งเงินจำนวนนี้ต้องผ่านนบข.ก่อน ตัวเลขเกษตรกร ยังไม่นิ่ง จึงทำให้ยังไม่ทราบจำนวนเงินที่จะขอใหม่เป็นจำนวนเท่าไหร่ นี้เป็นต้นนะครับ เมื่อถกเถียงกันไปก็ไม่จบ สุดท้ายนะครับต้องนับผลโหวตซึ่งโรงสี ก็เทคะแนนเสียงให้กับชาวนา อยู่แล้วนะครับเมื่อนับคะแนนแล้วผลสรุปจึงออกมาว่า จ่ายเท่าที่มีเงินเหลืออยู่เทให้หมด แต่เกษตรกรจะได้ไม่ครบทั้งหมด โดยธกสจะโอนตั้งแต่เช้าวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมคือตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับเป็นต้นไป เกษตรกรนะครับสามารถตรวจสอบ สถานะการจ่ายเงินรายได้ข้าวด้วยตัวเองนะครับ ดังนี้นะครับคลิกไปที่ลิงก์ของ ชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ เอ ซี ดอท คอม นะครับ ครับนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับ ที่ทางกับผมนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสองชนิดให้ได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และถ้าหากใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยยินดีตอบให้ทุกคำถามนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรทุกๆท่านนะครับ โชคดีมีเงินใช้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนตลอดปีและตลอดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ